ฮัลโหล สวัสดีกันนะครับผม ผมยีวีดีนี่นะผม ซึ่งวันนี้ผมมันจะมาเล่น Minecraft เป็นชีวิตรอดอีกเช่นเคยนะผม ผมจะมาแบบเลยก็แล้วกันนะผม เออ มันก็ได้หายไปนานแล้วนะผมสำหรับการเอาชีวิตรอดของผมนี่เองนะผม ซึ่งผมลืมไปหมดแล้วว่า part ที่แล้วผมทำอะไรไว้ ผมขอนึกก่อนนะ อ๋อ ผมนึกออกแล้ว part ที่แล้วผมได้ขุด เอ่อเอ้ยไม่ใช่สิทำบ้านตรงนี้ไว้นะผม ซึ่งผมก็แอบไปตกแต่งอีกนิดนึงนะข้างในนะผม นี่มันก็เลยลักษณะประมาณนี้ผม เดี๋ยวทิ้ง เอ่อไม่ใช่ไม่ใช่ซิงค์นะผม เดี๋ยวลิงก์ shader ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเดี๋ยวผมจะแปะไว้ข้างบนนะผม ชื่อนี้ชื่อ shader ว่าอ่าเวท shader นะผมไม่รู้ผมใช้ V อะไร ซึ่งจากหลังไมค์ที่แล้วผมได้ทำการไป เอ่อเคลียร์ เคลียร์เคลียร์เอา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 ใจเย็น เขาเรียกเคลียร์ภูเขาหลังบ้านตรงนี้ออกไปนะผมนี่ พวกนี้ออกไปแบบเขาเรียกอะไรมันโล่งเลยนะผมผมได้ปลูกข้าวเพิ่มด้วย ซึ่งมันก็ดูดีขึ้นในระดับหนึ่งนะผมก็ เดี๋ยวผมค่อยมาเคลียร์เรื่องฟาร์มในทีหลังนะผมเดี๋ยว อี พี นี้เราจะมาทำอะไรดี อืมทำอะไรดี ขุดเพชรไหม น่าสนใจนะผมขุดเพชร เออผมไม่ได้ไปหาเหล็กมาเพิ่มเติมแล้วก็อาหารนะผม ซึ่งเดี๋ยวอุปกรณ์ในการลงไปหาเพชรผมจะขอเตรียมนิดนึง เสียงวัวจะไหนร้อง โอเค สิ่งที่เราต้องการในการลงถ้ำก็คือถ่าน ถ่าน อ่าไม้ เอาไม้เป็นไม้แพลงก็แล้วกัน แล้วก็ถ่าน แล้วก็อะไรอีกนะ ผมต้องการ pickaxe เหล็กไปเพิ่มเติม อันนี้คือผมเหล็กที่ผมหามาได้นะผม ผมขุด เออผม craft pickaxe เหล็กผิด ผมก็เลยได้มาเยอะนิดนึงนะผม โอเค ครับ torch craft หมดเลย ครับ ครับ torch torch กด กด เรียบร้อย โอเค เหมืองผมไม่ได้ทำการขุดลงไปถึง Y ของ Y สิบสองนะครับผม ผมก็เลยเดินลงไปยาวนิดนึงครับผม โอเค ผมเดินมาถึงเรียบร้อยนะครับผม ถ้ำนี้ก็อยู่ Y ที่สิบสองเนี่ยผม เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู โอเค แล้วก็หันไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ ขุดไป ขุด แน่นอนว่าผมไม่ได้จัดฉากแน่นอนนะผม ผมจะทำการขุดดูประมาณกี่บล็อกดีเอ้ย redstone โอ้ วาง torch สักนิดนึง โอเค ผมจะขุด redstone ไปด้วย เพราะอนาคตพวกเรา เอ้ย emerald วัด ทำไมตานี้โชคดีจังเลย วันนี้โชคดีมาก มี emerald ใช้แล้ว โอเค ผมจะต้องเอา redstone ไปทำพวกวงจรอะไรต่างๆ พวกฟาร์มอัตโนมัติอะไรเพิ่มเติมนะผม ซึ่งผมขุดไปเรื่อยๆดีกว่า เผื่อเจออีกนะผม หลักการการหาเพชรได้ง่ายๆครับผม ขุดเป็น แนวก้างปลานะผม ตรงนี้ก็ต้องขุดไปอีกที่หนึ่งนะผม ขุดไป ตรงนี้ใครขุดอะไรวะเนี่ย เอ๊ วาง โอเค ขุดไปกันต่อนี่เหล็กโอ้เหล็ก เราก็ต้องการเหล็กนะผมเพราะว่าเหล็กพวกเราจะได้ไปทำพวก hopper อะไรพวกในฟาร์มอัตโนมัตินะผม โอเค เหล็ก โอเค หมดแล้วนะ ขุดไปเรื่อยนะครับผม นี่ทอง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 หมักทอด ตีทำไม ทองพวกเราเอาทองไปทำอะไรดี power rail เหรอ น่าสนใจดีนี่ อ่าขุด ขุดเข้าไปอีก อี พี นี้นี่ลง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 เหมืองยาวๆนะผมหาเพชร พวกเราเจอแร่อะไรพวกเราต้องเก็บไว้ก่อนนะครับผม โอเค วางวาง ขุดต่อนะผม ขุดที่ผมขุดยาวเลยก็ได้นะผม เออขุดยาวไปก็ได้นะ แปะทอด ขุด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 ไปเรื่อยนะผม พอขุดได้ประมาณห้องประมาณนี้แล้วผมก็ให้ขุด ไปเป็นส่วนของก้างปลาแล้วผมขุดตรงนี้ที ไม่เห็นเพชรทางนั้นที ไม่เห็นเพชรให้ขุดบล็อกสองเอ่อสองบล็อกเบ้นเว้นนะผมเว้นสองบล็อกไม่ใช่เบ้นนะผม ผิดอันนะผมอ่ะขุดไป แล้วก็หันมาข้างหลังแล้วก็ขุด ขุดไม่เจอเพชร หนึ่งสอง ขุดขุดขุด ขุดขุดไม่เจออะไร หันหลังแล้วก็ขุดต่อนะผม ไม่เจออะไรเอ๊ะนี่อะไรอะนี่อะไร ลาพิสลาซูลี่ว้าว เอ้าเจอเดียวอ่ะ ไม่เป็นไรนะผม โอเคหนึ่งสองขุด ขุดต่อไป ไม่รู้วันนี้เลยเจอเพชรหรือเปล่านะผมเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ ถ่านอะโอเคถ่านพวกเราต้องการเอ้ย lapis lazuli นะผม ถ้าจำไม่ผิดนะ lapis lazuli มัน น่าจะไป enchant ได้นะผมเฮ้ยผมจะขุดไปทำไมเนี่ยแปะท็อตนิดนึงกลัวซอมบี้เกิดนะผม อ่าขุดไป โอเคตรงนี้ไม่เห็นอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย ไปเว้นต่อไป ผมเริ่มขุดมั่วแล้วผมขุดมั่ว เอ้ยเดี๋ยวผมขุดเป็นห้องใหญ่ๆก็ได้นะ หรืออะไรผมขุดไปข้างหน้าดีกว่า ขุดไปข้างหน้าว่าเราอาจจะเจอของดีก็ได้ถ้าขุดไปข้างหน้า พวกเราต้องเดินทางไปข้างหน้าต่อไป ขุดไป คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่น่าเบื่อคลิปหนึ่งเลยนะผมก็ขุดไปเรื่อยนะ เดี๋ยวผมว่าผมต้องไปเอาพั่วมานะผมผมรู้สึกว่าผมขาดแคลนพั่วนะผม ครับ shovel shovel ยี่สิบเอ็ดอันไม่เอาเอาสองอันพอหนึ่ง สองโอเคมาแปะ โอเค โอเคผมวิ่งลงมาถึงข้างล่างเหมืองเรียบร้อย ผมได้พวกมาช่วยขุดแล้ว น่าขุดเร็วขึ้นนะผม เป็นเหมืองที่วุ่นวายมากเลยนะผมผมจะทำการขุดข้างๆไปอีก โอเคนะโอ้ยเหล็กอีกแล้ว เอ้ยผมจำไม่ผิดถ้าผมจำไม่ผิดแล้วเหล็กมันจะ drop เยอะใน วาย สามสิบเจ็ดไม่ใช่หรอนี่มัน วาย สิบสองนะ อี มันแปลก โอเคผมจะทำการขุดไปทางนี้แล้วกันผมรู้สึกว่าทางนี้จะไม่เจอเพชรเลยนะผม อืม แปะท็อต ขุดไปเรื่อย เอ้ ไม่รู้จะเจอเพชรหรือเปล่าวันนี้ ผมว่าผมจะขุดเป็นชั้งๆดีกว่าเดี๋ยวผมจะไปเริ่มตั้งแต่ประมาณ ปาก ปากทางเข้านี้แล้วกัน หนึ่งชั้งจะเต็มไปด้วยเอ่อ จะเขาเรียกอะไรใหญ่สิบหกคูณสิบหกไม่ก็แปดคูณแปดนะผมผมจะทำการขุดหนึ่งชั้งก็แล้วกันผมนับตรงนี้เป็นเอ่อตั้งแต่ crafting table เป็นหนึ่งบล็อกแล้วกันเอ้ยหนึ่งชั้งก็แล้วกัน เอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก หรือเปล่าวะ น่าจะสิบหกนะครับผม โอเค สิบหกบล็อก น่าจากการการประมาณของผมน่าจะสิบหกบล็อกนะผมโอเคผมจะทำการขุดหนึ่งชั้นกันเต็มสิบหกคูณสิบหกก็ หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก โอเคผมจะนับตรงนี้เป็นหนึ่งชั้นนะครับผม ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะเจอเพชรหรือเปล่านะ ผมว่าอาจจะเจอแล้วนะมันต้องเจอแล้วล่ะ ผมจะขุดยังไงดี โหเสียงถ้ำน่ากลัวมาก ขุดเงี้ยแล้วกัน มันต้องมีเพชรอยู่แถวนี้สิ หรือผมจะลองขุดลงข้างในดี ขุดข้างในดีไหม มันอาจจะเจอ <laughs> เดี๋ยวนะ มันอยู่ตรงนี้นี่เองเนี่ย <laughs> เอ้ยเจอแล้วโอ้ในที่สุด จีส ในที่สุดสิ่งที่ผมหามั่งนาน มีก้อนอ่ะ สี่ก้อนเหรอ สี่ สี่ห้าก้อนอ่ะ what why เดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ใช่ป่าวะ เจ็ดก้อน what ผมเจอได้ไง How โอเค ในที่สุดผมก็เจอเพชรนะครับผม หลังจากที่ผมขุดมาประมาณ ยี่สิบกว่านาทีได้นะครับผม เฮ้ย เมื่อย นี่ในเป็นเพชรก้อนแรกๆของเรานะผม โอเค ผมจะทำการขุดเลยนะผม เย่ เพชร ผมขอเก็บภาพปกคลิปนิดหนึ่ง โอเค ผมได้ภาพปกคลิปแล้วนะผมก็ขุดเพชรไป เย่พอเราได้เพชรแล้ว โคตรดีใจนะผม โอเค โอ้เจ็ดเพชร โอ้ เพชร โอ้โอ้ ผมดีใจมาก ไดมอนด์ ว้าว โอเค ผมจะทำการปิดคลิปตรงนี้เลยนะโอ้ยพวกเราจะปิดคลิปไม่ได้นะพวกเราไม่ craft pickaxe เพชร ที่ขุดเพชร ที่ขุดเพชร อย่างนี้ ยังไงวะ โอเค ที่ขุดเพชร เอามาวางแปะวางนี้ แล้วก็เอามาถือ วัด ทำไมไม่ขึ้น how achievement ไม่ขึ้นอ่ะ อ๋อ นี่ยังไม่มีของเพชรนะผม โอเค เดี๋ยวสำหรับ part นี้น่าจะจบเพียงแค่นี้ครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ชอบมากๆกด sub นะผม อยากให้ อี พี หน้าออกเร็วๆกดไลค์นะผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะไม่ทำเอาชีวิตรอดก็ได้ครับผม เจอกันคลิปหน้าแล้วผม